มิกนะครับจาก ที ที มา Drift Team นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งนักแข่งนะครับที่ประทับใจกับผลิตภัณฑ์ล้อเลนโซ่นะครับโดยเฉพาะซีรีส์รุ่น Venom วันนะครับที่ใช้ในการแข่งขันอยู่นะครับส่วนความประทับใจของผมเองก็คือว่าแรงทนทานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยสามารถสร้างลวดลายในสนามได้ดีมากครับสำหรับล้อหน้าเนี่ยตัวผมเองเนี่ยคิดว่าทำให้ผมเลี้ยวเฉียบคมขึ้นนะครับการที่จะมุดเข้าโค้งในโค้งนอกเนี่ยเราสามารถตั้งลำรถได้แล้วก็คมเลี้ยวคมมากนะครับ ส่วนล้อหลังเนี่ยก็ทำให้ torque ของเครื่องนะครับมา มาตลอดนะครับก็คือเหยียบคันเร่งทีไรเราสามารถ spin ได้เพราะด้วยน้ำหนักล้อที่เบานะครับ ความประทับใจย่อยๆของผมเองครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะครับก็อยากจะเชิญชวนมาลองใช้ล้อ ซีรีส์ Venom นี้นะครับก็ไง มีความประทับใจแน่นอนครับ
ครับผมดีเจเดย์นะครับดาวเดนโก้ครับจากทีม ptt มาทีมนะฮะก็เป็นนักแข่ง drift นะครับรวมไปถึงยังแข่งหนึ่งรายการนั่นคือ Toyota Vios One Make Race นะฮะจากงาน Toyota Motorsport นั่นเองนะฮะ นะฮะก็เป็นนักแข่งนะฮะที่ใช้ล้อจากทาง Lenso นะฮะนั่นคือรุ่น Venom สองนั่นเองนะฮะ เจ้า Lenso Venom สองนี่นะครับผมก็ได้ใช้นะฮะกับการแข่งขันกับรถ drift ของผมจริงๆเนี่ยนะฮะมาทั้งหมดหนึ่งปีด้วยกันนะฮะก็เรียกได้ว่า ตอบสนองทุกความต้องการที่ผมต้องการจริงเกี่ยวกับล้อนะฮะในการแข่ง drift นะฮะเริ่มจากอย่างแรกนะฮะนั่นคือเรื่องของความแข็งแรงนะฮะแน่ฮะอีกหนึ่งอย่างที่ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยสำหรับ Lenso Venom สองตัวนี้นะฮะนั่นคือความเบานั่นเองนะ คันเร่งฮะเห็นชัดเลยว่าการช่วงตัวยางเนี่ยนะฮะมีข้อแตกต่างแน่นอนและการควบคุมรถนะฮะยิ่งล้อมันเบานะฮะแล้วมีความแข็งแรงขนาดนี้การเข้าโค้งนะฮะก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยฮะ Venom สองเนี่ยตอบโจทย์ผมได้ดีมากๆนะฮะในเรื่องของความเบาครับเพราะว่ายิ่งเบาเท่าไหร่เนี่ยนะฮะเครื่องของผมเนี่ยก็ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้นนะฮะ แล้วนะฮะทั้ง drift เอยนะฮะทั้ง circuit เอยเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่า ดีทั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นรถของคุณนะฮะใช้กันอยู่นะฮะผมแนะนำเลยครับกับเจ้า Lenso Venom สอง ตัวนี้นะฮะตอบโจทย์ทุกข้อแน่นอนนะฮะรีบไปหามาใส่รถของคุณนะครับกับเจ้า Lenso Venom สองนั่นเองครับ